สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ มา นี่ไปทางนี้ได้จ้ะ อันนี้เรามาถึงที่เขาสวายนะคะ วันนี้อาจารย์มาสวดมนต์ มาสาธยายมนต์ธรรมจักรกัปปวตนสูตรนะคะ ในภาคเที่ยงวันนี้แล้วก็มาทำสมาธิเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ เดินเที่ยวชมนะคะ ในสถานที่ต่างๆก่อนที่นี่นะคะ เป็นสถานที่ฌาปนกิจองค์หลวงปู่ดุลย์อตุโล วันนี้เรามาตามรอยองค์หลวงปู่ดุลย์อตุโลในสถานที่แห่งนี้ อันนี้ก็เป็นมหาเจดีย์นะคะ อาจจะเรียกว่ามหาเจดีย์อตุโลก็ได้นะคะ ซึ่งถูกสร้างขึ้นบนยอดเขาพนมสวายนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมด้าน ศาสนานะคะ แล้วก็มีป่าไม้ มีสิ่งแวดล้อม มีธรรมชาติต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นปอดเป็นหัวใจสำคัญของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่หนึ่งที่มีความสำคัญ และก็มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งด้วยกันนะคะ วันนี้อาจารย์ yasothara พาทุกท่านมาสาธยายนะคะ ธรรมจักรกัปปวตนสูตรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะ อาจารย์จะตั้งชื่อว่าธรรมจักรพลิกชีวิตเนาะ ก็จะเป็นทริปในการสวดธรรมจักรนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราพาทุกท่านมาชมเมื่อมาแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีห้องน้ำบริการ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ในการบริการนะคะ ทุกๆคนนะคะที่มาเป็นห้องน้ำที่สวยมากนะคะ แล้วก็สะอาดสะอ้าน แล้วก็มี เจ้าหน้าที่ในการดูแลไม่มีขยะมูลฝอยใดๆนะคะ มีดูแลความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ดูแลความสะอาดต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเราเดินมาชม นี่ อันนี้จะเป็นศาลาที่สร้างด้วยหินเป็นศิลปะแบบ ขอมโบราณนะคะ ก็จะมีนกกระเวกคู่นะ ก็จะมีหน้าการแล้วก็จะมีพระอินทร์นะคะ หรือพระวิษณุกรรมนะคะ มีพระวิษณุกรรม ก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมนะคะจัตุรัสนะคะ เป็นการสรรสร้างนะคะ เพื่อ นำสัญลักษณ์ของปราสาทต่างๆ ไม่ว่าแต่จะเป็นดอกบัวศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่มีกลีบตูมแล้วก็กลีบบานเนี่ยนะคะนำมาออกแบบเป็นสถาปัตยกรรมแบบของโบราณนะคะ ที่มีปรากฏอยู่ในปราสาทต่างๆ มากมายนะคะ มีปรากฏอยู่ในปราสาทไม่ว่าแต่จะเป็นปราสาทบ้านพลวง ปราสาทบ้านไพร ปราสาทระแงง ปราสาทตาเมือนทมตาเมือนตุ๊ดนะคะ แล้วก็ปราสาทภูมิโปนนะคะ ปราสาทยายเหงา นะคะ ปราสาทบ้านปราสาทอะไรต่างๆ เหล่านี้นะ ซึ่งถือว่าเป็น โบราณสถานทางคติ พราหมณ์ฮินดูมีอายุ 900 ถึง 1,000 ปีนะคะ ก็ได้นำศิลปะเหล่านี้เองนะคะมาประยุกต์สรรสร้างเป็นสถาปัตยกรรม เป็น identity หรือเป็นอัตลักษณ์นะคะของจังหวัดสุรินทร์นะคะ บุรีรัมย์ศรีสะเกษก็มีนำมาประยุกต์สรรสร้างนะคะเหมือนกัน เมื่อเรามาถึงนะคะรอบ มหาเจดีย์นะคะของอตุโลนี้แล้วนะคะ ก็จะมีคำสวดเป็นภาษาบาลีนะคะ เนี่ยจะเป็นอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ จะเป็นทั้งหมดอยู่ 100 ระฆังนะคะ 100 ระฆัง 100 ลูก เวลาเราเดินขึ้นมานะคะ ท่านผู้ชมถือเคล็ดนิดนึง เมื่อเราเดินขึ้นมาแล้วจะต้องเวียนซ้ายนะคะ จะต้องเวียนมาทางซ้าย ถ้าเข็มนาฬิกาก็คือเวียนขวาเนาะ แต่ถ้าเป็นหน้าเข้าเนี่ยก็จะเป็นทางซ้ายเวียนเหมือนเข็มนาฬิกานะคะ เพื่อที่จะเดินเข้าไปด้านหน้าของมหาเจดีย์นะคะ มหาเจดีย์ก็จะเป็นรูปทรงของทวยเทพเห็นไหมคะท่านผู้ชม จะเป็นรูปของ พระอินทร์หรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เหล่านี้นะคะ สวยงามมากมายนะคะ นี่ก็จะเป็นระฆังที่งดงามมากนะคะ อาจารย์ก็พยายามที่จะนำเสนอของดีเมืองสุรินทร์ตามเส้นทางหลวงปู่ดุลย์อตุโลนะคะ นี่ ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นเจดีย์นะคะ ที่น่าจะเป็นสถานที่เผาขององค์หลวงปู่นะคะ ในบริเวณแถบนี้ก็มีการสร้างขึ้นมานะคะ ทีนี้เราก็มาแสวงบุญโดยการมาทำทานมารักษาศีลและมาเจริญภาวนาโดยการสาธยาย ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะคะ เมื่อเราเข้ามาบานประตูก็จะเห็นรูปของนาคนะคะ นาคีนาคาคู่นะ ก็จะเป็นทุกอย่างปูด้วย หินศิลานะคะ สวยงาม แล้วก็เมื่อเราเข้ามาแล้วก็จะเห็นองค์หลวงปู่ดุลย์อตุโล เห็นไหมคะ นี่จะเห็นองค์หลวงปู่ดุลย์อตุโล แล้วก็จะมีโอวาทขององค์หลวงปู่นะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็จะมี รอยบาทอตุโล เห็นไหมคะ จะมีรอยบาทอตุโล แล้วก็จะมีพระธาตุเจดีย์ นี่จะมีพระธาตุเจดีย์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะนี่สรุปใจความอริยสัจสี่ นะคะ แล้วก็ ให้ทุกคนได้เห็นเนาะ นี่ค่ะ มีผู้คน มาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ มรณภาพ พระราชพุทธจารย์หลวงปู่ดุลย์อตุโล มรณภาพเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2526 เวลา เวลา 4 นาฬิกาเศษนะคะ รวมอายุได้ 91 ปี 26 วัน 74 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์นะคะ พระราชทานพวงมาลาน้ำหลวงอาบศพ และพิธีกรรมโกศฉัตรเบญจตั้งประดับ ปีไฉนกองชนะประโคมด้วยนะคะ เป็นพระเกียรติสูงสุดเนาะที่พระเจ้าแผ่นดินได้มอบให้นะคะ อันนี้เป็นขบวนแห่สรีระสังขารองค์หลวงปู่ในยุคนั้นนะคะ เห็นไหมมีฉัตร มีสังแตรงอน มีการบรรเลง แล้วก็มีคณะนะคะ หน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทหารนะคะ ลูกเสือ นักศึกษา ประชาชนในยุคนั้นนะคะ 2528 คิดดูสิท่านผู้ชมว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหนเนาะ ทีนี้เรามาดูนี่เห็นไหมคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระราชินีนะคะ พระพันปีพระองค์ท่านเสด็จมานะคะ ในหลวงของเรานะคะ เห็นไหมคะ นี่พระราชินีตอนนั้นพระองค์ทรงพระสิริโฉมที่งดงามมากทีเดียวนะคะ นี่ท่านเสด็จมานะคะ แล้วก็ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์สมเด็จองค์พระเทพนะคะ ท่านก็เสด็จมาด้วยนะคะ ทรงทำให้ผู้คนจังหวัดสุรินทร์ได้เห็นชื่นชมพระบารมี อันนี้ก็จะเป็นโอวาทหลวงปู่ว่าด้วยบุคคลไม่ควรเศร้าโศกอาลัยอาวรณ์ถึงสิ่งนอกกายทั้งหลายที่มันผ่านพ้นไปแล้ว มันหมดไปแล้ว เพราะสิ่งเหล่านั้นมันได้ทำหน้าที่ของมันอย่างถูกต้องโดยสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะคะ อันนี้อาจารย์อ่านเมื่อไหร่แล้วน้ำตาร่วงทันทีนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เข้าใจไม่เข้าใจไม่รู้นะ แต่ว่ารู้สึกว่าอันนี้ทรงประทานในพิธีสมเด็จพระญาณสังวรนะคะ ได้เสด็จมาด้วยนะคะ โอ้ เป็นบุญตาจริงๆนะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือมาลายขันนะคะ ก็จะเป็นพิธีในการเผาศพองค์หลวงปู่นะคะ เห็นไหม ภาพแบบนี้ก็จะไม่ค่อยมีแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่ แล้วก็จะเป็นในปัจจุบันก็จะเป็นวนอุทยานพนมสวาย ทำไมจึงสร้างเมรุเขาพนมสวาย ก็จะมีคำแปลต่างๆนะคะ ก็จะมีผู้คนมาขึ้นเขาสวายในแต่ละปีนี้มากมายก่ายกองเหลือเกินนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ก็คือการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะท่านผู้ชม อันนี้คณะของพวกเรานะคะ อันนี้คณะของพวกเราที่เดินทางมานะคะ มีคุณแม่มุกนะคะ คุณแม่ทีนะคะ คุณแม่รัตน์นะคะ ได้เดินทางมาด้วยนะคะ นี่เราก็จะเริ่มต้นในการที่จะสาธยายมนต์แล้วนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ